วานนี้ขอให้ดูวงจรปิด ลูกสาวเนี่ยบอกพ่อชอบคลุ้มคลั่ง และด้วยความเคารพบอกพ่อน่าจะมีอาการป่วย พ่อก็เลยทำร้ายแม่ โดยลูกสาวจำเป็นต้องถือมีดนะฮะอยู่ในมือ เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ แต่วันนี้คนเป็นพ่อเขาจะขอชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด คือจะเห็นว่านี่คือภรรยาของคนก่อเหตุ ที่บอกว่าถูกทางด้านของในทมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะทำร้ายร่างกาย และหลังจากนั้นในในคลิปเนี้ยจะมีเสียงด้วย
ค่ะ
เปิดตัวเสียงขึ้นมาหน่อยฮะ มันจะมีเสียงด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทางลูกสาวเนี่ยเขาต้องถือมีดเนี่ยนะฮะไม่ให้ทางด้านลุงทมเข้ามาทำร้ายคนในบ้านเห็นนะฮะนี่ลูกสาวถือมีด
นี่ค่ะลูกสาวปรีมาแล้ว
ล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมนะฮะหลังจากข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งลูกสาวบอกแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าแม่โดนทำร้าย
ค่ะ
วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมา ทางผู้สื่อข่าวเราไปเจอลุงทมแล้ว
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่หน่วยงานนะครับคุณผู้ชมฮะทั้งพมงพมอะไรเนี่ยเขาลงพื้นที่ฝ่ายปกครองทั้งทางเทศบาลเขาก็ไปตรวจสอบว่าจากในวงจรปิดข้อเท็จจริงมันคืออะไรตอนที่เราไปเจอลุงทมฮะถ้าเทียบกับภาพในวงจรปิดลุงทมยืนยันว่าไม่ได้มีการตีเมียนะฮะภาพในวงจรปิดเนี่ยเข้าใจว่าตอนนั้นตัวเองโมโหจะไปทะเลาะกับลูกเขยเพราะไม่ลงรอยกันก็เลยหยิบรถมอเตอร์ไซค์กุญแจจะออกไปหาลูกเขยปรากฏว่าเมียกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะตัวคุณลุงเองอ่ะคุณผู้ชมฮะแก่แล้วเลยห้ามไม่ให้ลุงทมออกจากบ้านจังหวะนั้นก็คือทางด้านเมียลุงทมก็เลยล้มลุงทมบอกว่าไม่มีการทำร้ายแต่อย่างใดและผมก็ไม่เคยมีการทำร้ายเมียด้วย
ค่ะ
ลองฟังลุงทมอธิบายความหน่อยฮะ
ไม่ได้ทำ นะคือ ลูกสาวอ่ะมันหลงผัวมัน อันนี้มันให้ผัวมาตาม โทรมาไอเราก็ไม่อยากให้ไปคือไม่อยากให้มันไปตกหลุมนรกเข้าใจไหมอยู่โน่นกัดก้อนเกลือกินอยู่กับเรา มีทุกอย่างเงินทอง กินทุกอย่าง กินแบบ ทิ้งมั่งเหลือมั่งทิ้งมั่งก็ยังยังว่าได้นะ แล้ว ทีเนี้ย มันหอบผ้าไปหอบผ้าไปนี่เราก็จะเอารถตามลูกว่าไปไหนมองไม่เห็นคิดว่ามารับ ก็เอารถออกจากโรงรถ แฟนแย่งกุญแจรถไปเราก็จะเอาจากกุญแจจากแฟนรถขี่ตามลูก
คือไม่ให้ไม่ให้ออกไป
คือคือไม่ให้ลูกออกไปกลัวลูกอันตราย ประมาณนั้น
ก็คือไม่ได้ทำร้ายป้า
ใช่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
จังหวะป้าเสียเสียหลักล้มตรงนั้นพอดีแต่มือไม่ปล่อยกุญแจ
คือ แฟนน่ะถอยหลัง
กำกุญแจไว้
เนี่ยมันแจดอกนี้เนี่ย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 ผมยัง
ลุงก็จะล้างเอากุญแจให้ได้
ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยเนี่ย
คุณผู้ชมครับถ้าฟังจากลุงทมพูดอ่ะอันนี้ก็มีเหตุผลเพราะว่าลุงกำลังอ้างว่าเรื่องที่ลูกสาวไปร้องเรียนว่าผมป่วยจิตไม่จริงลูกสาวน่าจะติดผัวตามที่ลุงพูดนะผมไม่ได้พูดเองนะลุงบอกลูกสาวติดผัวแต่ผมไม่อยากให้ลูกสาวอยู่กับสามีคนนี้เพราะว่ากัดก้อนเกลือกิน คุณผู้ชมครับคนที่จะตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคือคนกลางคือใครไหมฮะกลับมาตรงนี้ฮะนั่นก็คือเมียคุณลุงเพราะว่ามุมหนึ่งเป็นทั้งเมียลุงอีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็นแม่ของน้องผู้หญิงปรากฏว่าป้าบาหยันวันนี้บอกกับทางช่องแปดว่าลุงไม่ได้ทำร้ายนะฮะถามว่าเอาแล้วป้าล้มได้ไงป้าบอกจะไปดึงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ลุงจะออกไปหาเรื่องลูกเขยตัวเองก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุแก่แล้วตะทมอย่าออกไปเลยสุดท้ายตัวเองสะดุดล้มลงกับพื้นไม่มีการทำร้ายร่างกายนี่คนกลางนะฮะฟังเสียงป้าบาหยันหน่อยฮะ
ป้าครับเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เขาถอยรถออกมาคือจะไปตามลูกตอนนี้เขาคว้ากุญแจออกมา จะใส่จะไปเอาจะตามรถไปป้าก็ไปแย่งเอากุญแจ
ครับ
ก็แย่งกุญแจก็ดึงมาดึงมาป้าเสียหลักป้าก็ล้ม
นะฮะ
แต่จริงๆอ่ะกุมมือดึงกุญแจกันคือว่าป้าไม่อยากให้เขาไป
เออ
เพราะว่าไปแล้วเดี๋ยวไปทะเลาะกับลูกเขยอุบัติเหตุแล้วแล้วก็ดูเขา ยังไม่ปกติ
อืม
ก็เลยไม่อยากให้เขาขับรถออกไป
คุณผู้ชมโอ้ยลุงเอ้ยระหว่างสัมภาษณ์เมียลุงก็พูดแทรกไม่หยุดเลยเนี่ยนะฮะได้ยินเสียงลุงใช่ไหมเปิดเสียงป้าขึ้นมาเนี่ยลุงก็ยังบงเบงบงเบงอยู่ข้างๆหูเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คือลูกสาวถือมีดมา
เหมือนกับประมาณว่าลุงก็ไม่หยุดพูด
ค่ะ
คุณป้าบอกว่าลุงก็ก็อารมณ์ร้อนก็ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่แต่มุมนึงเนี่ยเอาแหละไอ้เรื่องการรักการชอบกันลูกสาวเองเมื่อวานเนี้ยที่เขาเอาเรื่องนี้มาบอกเนี่ยเขาบอกว่ากลัวคุณพ่อเขาเนี่ยจะไปทำร้ายลูกเขยก็คือสามีของลูกสาวเนี่ยนะฮะ
คิดว่าพ่อทำร้าย
ค่ะ
สุดท้าย เจ้าหน้าที่ไม่ได้ดำเนินคดีลุงนะฮะเพราะในที่สุดไม่มีการทำร้ายกันเนื่องจากคุณป้ายืนยันจบเรื่องนี้ครับ
ค่ะ